คำว่าแท้ถอดมันคืออะไรบางคนตีประเด็นเลยครับบอกแท้ถอดมันคืออะไรมือสองนั่นแหละที่เหลือมือสองหมด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
ใครจะไปเอาของมือสองใส่ลูกค้าทั้งหมดล่ะแต่
แท้หรือแถ จากรถดีๆ กลายเป็นถูกสับอะไหล่มือสอง ขนาดสีที่จับประตูยังเก่ากึก
ถ้าเป็นอะไหล่มือหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ
อ๋อเฮ้ย
ครับ
ใช่
แถมพอบอกให้ยุติการซ่อมอู่ก็ไม่รับเรื่องซ่อมต่อจนเสร็จ ไม่มีเงินมาจ่ายก็ยักรถไว้ บางคนเป็นปีแล้วยังไม่ได้รถกลับไปขับเลย
นี่รถอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เขาอ่ะ ปีกว่าๆแล้ว
ฮะ
ว่าให้ระงับการซ่อม บริษัทก็บอกว่าออกหนังสือแจ้งไปแล้ว คุณซ่อมทำไม
กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียล งานนี้ชาวเน็ตบอกพี่หนุ่มแกรู้แหละ ถึงได้ขยี้ซะตรงจุด ด้านเจ้าของอู่ตอบไปดื่มน้ำไปสงสัยจะคอแห้งแน่ๆ จากกรณีของมอสและเจียที่ออกมาโพสต์นำรถไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งพอเห็นสภาพระหว่างซ่อมถึงกับรับไม่ได้ โดยประกันตีราคาค่าซ่อมให้ 800,000 อู่ให้ราคา1.7 ล้านทางมอสเจียไม่โอเคจะนำไปซ่อมที่อื่น อู่จึงลดให้เหลือ 1.3 ล้านซึ่งรถโดนชนแค่ประตูแต่กลับถูกรื้อซะหมด พอสั่งให้อู่ระงับการซ่อมกลับติดต่อไม่ได้เงียบกริบ จังหวะเจ้าของรถเข้าไปดูที่อู่ถึงกับตกใจ เพราะซ่อมไปแล้วเกือบ 40%แถมในอู่ตอนที่มอสและเจียเข้าไปก็ยังมีรถรุ่นเดียวกันจอดอยู่ใกล้ๆ จนทั้งคู่คิดว่าน่าจะสลับอะไหล่กันแน่ๆ ฝั่งเจ้าของอู่โต้ว่าการซ่อมครั้งนี้สั่งอะไหล่แท้จากศูนย์มาเกือบ100 รายการ มีเอกสารหมดแต่เป็นความลับ เพราะภายในรถพังยับคนนอกอาจมองไม่ออก แต่คนทำรถเป็นเห็นปุ๊บรู้เลย ส่วนที่ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้เพราะเป็นความลับของบริษัท ยืนยันว่าที่ล่าช้าเกิดจากการเบิกเคลมของประกัน ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงลูกค้า พร้อมบอกด้วยว่าไม่ได้รับเรื่องยุติการซ่อมแต่อย่างใด เรียกได้ว่าทีแรกพี่เจ้าของอู่ก็สู้หัวชนฝามาก แต่พอพี่เจียบอกอย่ามาเหลี่ยมกับหนูนะ หนูรู้ข้อมูลไม่ดีพี่มาเยอะทำเมาเกมเปลี่ยนทันทีหมอบมาเลยจ้า
หนูรู้ข้อมูลพี่ไม่ดีมานะพี่
เดี๋ยวน่าจะ
หงายการ์ดยอมรับผิดทุกอย่างจนพี่หนุ่มยังงง ส่วนพี่แก้วกั้นขำไม่อยู่เลย
ผมขอรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่ากรณีใดก็ตามใช่ไหมครับ
ขอบคุณมาก
หลังจากที่ติดต่อไม่ได้มา
ได้ขอบคุณพี่ขอบคุณจริงๆพี่
แถมไม่ได้มีคู่กรณีแค่คู่รักอินฟู แต่ยังมีลูกค้าอีกเพียบที่เรียงรายกันเข้ามาเอาเรื่อง อย่างสาวสวยคนนี้ที่อู่บอกไม่ได้คุยกับเธอ แต่เธอก็โชว์หลักฐานวิดีโอคอลคุยอย่างกับผัวหนูคนหนึ่งเลย
ที่เราวิดีโอกันเนี่ยไม่เคยได้คุยหรอคะเขา call วิดีโอกับหนูอย่างนี้เลยนึกว่าผัวหนูคนหนึ่งอะ
เช่นเดียวกับสาวแว่นนี่ก็ชนะใจตั้งแต่ยังไม่ทันได้พูดแล้ว ตัดภาพมาที่ฝั่งคุณแม่ท่านนี้ก็โดนไปกับเขาด้วยซ่อมรถมา1 ปียังไม่ได้รถคืนเลย ติดต่อขอยุติการซ่อมแต่อู่ก็ดึงดันซ่อมต่อไปเหมือนมัดมือชกและไม่ยอมคืนรถให้ลูกค้า อ้างว่ายังเคลียร์กับประกันไม่จบ
คุณแม่ ไม่ต้องการให้อู่คุณซ่อม คุณซ่อมทำไม
ในกรณีทรัพย์อันเนี้ยประกันมันต้องจ่ายกับพี่ พี่ไปหน่วงทรัพย์เขาไม่ได้
ตามมาด้วยคุณพี่คนนี้ ตอนรับรถบอกค่าซ่อม 600,000 ซ่อมจริงเรียก1 ล้าน สภาพเป็นโครงไก่ใครจะรับได้
พอมาเจอรถอีกครั้งหนึ่งพี่เขาถอดรถหนูเป็นโครงไก่ไปแล้ว
เรียกได้ว่า 2 เทป 2 วันติดแต่ยังเคลียร์ไม่จบ เพราะมีคู่กรณีทยอยเข้ามาในสตูดิโอแบบไม่ได้นัดหมายเพียบ โซเชียลบอกนี่มันเหลี่ยมทุกดอกและบอกรักลูกค้าชัดๆ